เคยไหม ซื้อของกินมาแล้ว วางไว้แป๊บเดียว พอกินอีกที ท้องเสีย รู้ไหมว่านั่นอาจเพราะคุณปล่อยให้อาหารอยู่ใน Danger Zone โดยไม่รู้ตัว Danger Zone หรือช่วงอันตรายของอาหาร คือช่วงอุณหภูมิ 5 องศาถึง 60 องศาเซลเซียส ช่วงนี้แหละที่แบคทีเรียเติบโตเร็วที่สุด โดยเพิ่มจำนวนทุกๆ 20 นาที ถ้าอาหารอยู่ในอุณหภูมินี้เกิน 2 ชั่วโมง มันอาจกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรียก่อโรค อย่างซัลโมเนลลา อีโคไล หรือลิสทีเรีย หากรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียก่อโรคเข้าไป อาจก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ เช่น ข้าวกล่องที่วางไว้บนโต๊ะตอนเที่ยง หรือเนื้อที่ละลายน้ำแข็งทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์ หรือบุฟเฟ่ต์ที่วางนานจนหมดรอบ ถ้าอยู่ใน Danger Zone เกิน 2 ชั่วโมง บอกเลยว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะมีการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย แต่ไม่ต้องห่วง วิธีป้องกันที่ทำตามนี้ก็ปลอดภัยได้ง่ายๆ 1. รักษาอุณหภูมิอาหารให้ร้อนกว่า 60 องศาเซลเซียส เช่น การอุ่นร้อน 2. เก็บอาหารในอุณหภูมิต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียส เช่น สภาวะตู้เย็น 3. อย่าวางอาหารไว้นอกตู้เย็นเกิน 2 ชั่วโมง และ 4. อุ่นอาหารให้ทั่วก่อนกินทุกครั้ง ง่ายๆ แค่นี้เอง แต่อาจช่วยชีวิตคุณได้ จำไว้เลยนะ แค่ควบคุมอุณหภูมิก็ลดความเสี่ยงอาหารเป็นพิษได้เยอะ อย่าให้ของอร่อยกลายเป็นของอันตราย นี่คือ Food Safety Near Me แล้วคุณล่ะ จะปล่อยให้อาหารอยู่ใน Danger Zone อีกไหม